เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เวทีมิสแกรนด์ต้องลุกเป็นไฟกับการปรากฏตัวของตัวเต็งคนใหม่ ที่มาแรงแซงทุกโค้งอย่างมิสแกรนด์ซิมบับเว บอกเลยว่างานนี้มีแต่คำว่าว้าวเท่านั้น ไม่ใช่แค่ความสวยสง่าที่ทำให้คนตะลึง แต่เธอยังสร้างตำนานบทใหม่กลางห้องสัมภาษณ์ โดยการโชว์ skill พูดภาษากระมีร์ได้อย่างคล่องแคล่วทำเอาหลายคนอ้าปากค้างกันไปเลย แต่เรื่องพีคยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เพราะเธอยังประกาศศักดาว่าพูดได้ถึง เจ็ด ภาษา โอ้โห สวยเก่งฉลาด ครบเครื่องเบอร์นี้ ไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้โลกโซเชียลจะระอุไปด้วยเรื่องราวของเธอ วันนี้เราจะพาไปส่องกันแบบเจาะลึกเลยค่ะ ว่าชาวเน็ตเขาพูดถึงควีนคนใหม่คนนี้ว่ายังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย คลิปเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับควีนในชุดราตรีสายเดี่ยวสีเขียวนีออนสดใส เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้สูงกลางเวทีอย่างสง่างาม บนสายสะพายของเธอมีคำว่าซิมบับเวปรากฏอยู่ เธอกำลังถือไมโครโฟน และพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและมั่นใจว่า ฉันมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ทันใดนั้น พิธีกรชายก็อุทานขึ้นมาด้วยความประทับใจว่า ว้าว ชีเลิศฉันรวย ฉันไม่จำเป็นต้องมีผู้ชาย พร้อมกับเสียงหัวเราะชอบใจ และเสริมอีกว่า บอส จากนั้นมิสแกรนด์ซิมบับเวก็พูดต่อด้วยรอยยิ้มว่า ฉันนำคุณค่ามาสู่มิสแกรนด์เพราะคุณจะไม่ต้องใช้ล่ามแปลภาษาเลย ฉันพูดได้ เจ็ด ภาษา สิ้นเสียงของเธอ พิธีกรก็ร้องว้าวออกมาอีกครั้งด้วยความทึ่ง และถามย้ำว่า เจ็ด ภาษา เธอตอบรับว่า ใช่ค่ะ พิธีกรจึงถามว่าภาษาอะไรบ้าง เธอเริ่มตอบว่า รัสเซีย ฮังการี พิธีกรจึงขอให้เธอเริ่มพูดภาษารัสเซียให้ฟัง เธอก็พูดประโยคสั้นๆ เป็นภาษารัสเซีย จากนั้นก็พูดภาษาฝรั่งเศส และเธอยังกล่าวถึงภาษาอื่นๆ รวมถึงภาษาโชนา ซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นของซิมบับเวด้วย พิธีกรดูจะนับตามไม่ทัน และถามว่า นี่คือครบ เจ็ด ภาษาแล้วเหรอ เธอตอบว่า ใช่ค่ะ และยังบอกอีกว่า ตอนนี้ฉันกำลังเรียนภาษาจีนอยู่ค่ะ พิธีกรจึงบอกให้เธอลองพูดภาษาจีน เธอก็พูดออกมาอย่างน่ารักว่า ขอบคุณ แล้วพูดต่อว่า วอไอ้นี่ ซึ่งแปลว่า ฉันรักคุณ พิธีกรจึงช่วยอธิบายให้ผู้ชมฟังว่า ฉันรักคุณ พร้อมกับสร้างบรรยากาศสนุกสนานบนเวที ในช่วงท้าย Miss Grand Zimbabwe ได้กล่าวสรุปถึงตัวตนของเธออย่างน่าประทับใจว่า ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย ฉันคิดว่าฉันนำคุณสมบัติที่แตกต่างมากมายมาสู่แบรนด์ Miss Grand International ทั้งสมอง ธุรกิจ และความงามในต่างแดน ดังนั้นฉันจึงรู้สึกว่าฉันค่อนข้างเป็นคนที่ครบเครื่องค่ะ ทันทีที่เธอพูดจบก็มีเสียงร้อง วู้ และเสียงเชียร์ดังกระหึ่มขึ้นมา เป็นการปิดท้ายการแนะนำตัวที่เอ่ม งงค่ะ เพราะสรุปพูดไม่ครบ เจ็ด ภาษานะคะ
และอีกคลิปเปิดขึ้นมาในบรรยากาศยามค่ำคืนที่อบอวลไปด้วยวัฒนธรรมไทยค่ะ เบื้องหน้ามีการแสดงโขนอันงดงาม โดยมีนักแสดงสวมหัวโขนเป็นหนุมานกำลังร่ายรำอย่างสง่างาม ท่ามกลางเสียงดนตรีไทยที่บรรเลงคลอไป ในขณะที่การแสดงดำเนินไปนั้น กล้องได้จับภาพไปที่มิสแกรนด์ซิมบับเว ซึ่งยืนอยู่ในชุดราตรีสีเขียวโดดเด่น เธอจ้องมองการแสดงอย่างไม่ละสายตา ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สดใส และแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความประทับใจอย่างเห็นได้ชัด เธอใช้มือทั้งสองข้างเท้าคาง มองดูอย่างตั้งใจ แสดงให้เห็นว่าเธอชื่นชมและเพลิดเพลินกับการแสดงนี้มากจริง ๆ ค่ะ ต่อมาภาพตัดมาที่เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร และมีคนเข้าไปพูดคุยด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ มีเสียงบรรยายในคลิปเล่าว่ามิสแกรนด์ซิมบับเวชอบการแสดงโขนของไทยมากเป็นพิเศษเลยค่ะ เธอบอกว่าเคยดูการแสดงคล้ายๆ แบบนี้มาก่อนแล้วตอนไปประกวดที่ประเทศอื่น แต่ในตอนนั้นประเทศเจ้าภาพไม่ได้บอกว่า นี่คือการแสดงที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของประเทศไทย ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยค่ะ เพราะเธอเคยไปประกวดในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการนำวัฒนธรรมอื่นไปใช้มาก่อน ทำให้เธออาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสกับต้นฉบับของจริง เมื่อมีคนถามเธอเป็นภาษาอังกฤษว่า คุณชอบการแสดงของไทยนี่ไหม เธอจึงตอบกลับด้วยความกระตือรือร้นทันทีว่า อ๋อ ใช่เลยค่ะ มันน่าสนใจมากๆ บทสนทนาดำเนินต่อไปอย่างเป็นกันเองเมื่อถูกถามว่า คุณเต้นได้ไหม เธอหัวเราะและตอบกลับอย่างน่ารักว่า ฉันต้องเรียนรู้ก่อนค่ะ คนที่คุยด้วยจึงบอกว่า ผมเห็นคุณมีความสุขมากตอนที่ดูโชว์ของไทย ซึ่งเธอก็ตอบรับอย่างสดใสว่า ใช่ค่ะ ฉันมีความสุขมากๆ มันเจ๋งมากเลยค่ะ ฉันอยากดูอีก พวกเขาแสดงจบแล้วเหรอคะ เมื่อรู้ว่าการแสดงจบแล้วเธอก็แสดงความเสียดายเล็กน้อยและพูดว่า โอ้ ถ้าอย่างนั้นครั้งหน้าหวังว่าฉันจะได้ดูอีกนะคะ ก่อนจะกล่าวขอบคุณและโบกมือให้อย่างมีเสน่ห์ ในช่วงท้ายของคลิปบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นเริง มิสแกรนด์ซิมบับเวลุกขึ้นมาเต้นอย่างสนุกสุดเหวี่ยงไปกับเพื่อนๆนางงามและผู้คนรอบข้าง ท่ามกลางเสียงเพลงจังหวะมันๆ เธอดูมีความสุขและเป็นกันเองมากๆ โยกย้ายไปตามเสียงเพลงด้วยรอยยิ้มที่ไม่จางหายไปจากใบหน้าเลยค่ะ เป็นภาพที่น่ารัก และแสดงให้เห็นว่าเธอมีความสุขกับการได้มาสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริงค่ะ ในวันสัมภาษณ์บอสณวัฒน์ถึงได้ถามคำถามเกี่ยวกับประเทศกัมพูจีกับมิสแกรนด์ซิมบับเวเยอะเป็นพิเศษ เพราะก่อนที่เธอจะมาประกวด Miss Grand International ในนามประเทศซิมบับเวนั้น เธอไปประกวด Miss Planet ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูจีนั่นเองค่ะ แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือ ในการประกวดครั้งนั้น เธอไม่ได้มาในนามซิมบับเวนะคะ แต่เธอมาในฐานะตัวแทนของสหราชอาณาจักร หรือ Miss ยู เค นั่นเองค่ะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ บอสนวัตเลยมีความสนใจเป็นพิเศษ และอยากจะสอบถามถึงประสบการณ์ตรงของเธอที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร เธอได้เจออะไรมาบ้าง เรียกได้ว่าเป็นที่มาของคำถามที่ทำให้เราได้เห็นไหวพริบอันยอดเยี่ยมของเธอในการตอบ และดึงเรื่องราวกลับมาที่ประเทศซิมบับเวของเธอได้อย่างน่าทึ่งค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความรู้สึกชื่นชมในความฉลาด และไหวพริบของมิสแกรนด์ซิมบับเว แต่ในขณะเดียวกันก็มีกระแสงงต่อคำถามของพิธีกรค่ะ หลายความคิดเห็นต่างรู้สึกงงว่าทำไมพิธีกรถึงเอาแต่ถามเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศกัมพูจี ทั้งๆที่เธอนั่งอยู่ตรงนั้นในฐานะตัวแทนของประเทศซิมบับเว มีคนกล่าวว่า นี่มันอะไรกัน เขาเป็นตัวแทนซิมบับเวนะ ไม่ใช่กัมพูจี หรือพิธีกรไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย ความรู้สึกนี้สะท้อนออกมาในหลายคอมเมนต์ที่มองว่ามันไม่ยุติธรรมเลย
แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนทึ่งและประทับใจอย่างมากก็คือ วิธีที่ Miss Grand Zimbabwe รับมือกับสถานการณ์นี้ค่ะ หลายคนชื่นชมที่เธอเริ่มต้นด้วยการแสดงความเคารพ โดยการพูดทักทายเป็นภาษากะมีร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความน่ารักของเธอ แต่จุดที่เรียกเสียงชื่นชมได้มากที่สุด คือตอนที่เธอพลิกสถานการณ์ และดึงบทสนทนากลับมาที่ประเทศของเธอเองอย่างสง่างาม ประโยคที่ว่า "What about Zimbabwe? I can tell you about Zimbabwe." แล้วซิมบับเวล่ะคะ ฉันจะเล่าเรื่องซิมบับเวให้คุณฟัง กลายเป็นประโยคที่หลายคนยกย่องว่าเป็นการตอบที่ฉลาดมาก และทรงพลัง ในวันโชว์ชุดประจำชาติ บรรยากาศที่น่าจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเบื้องหลังเวทีการประกวด Miss Grand Zimbabwe ได้ปรากฏตัวขึ้นในชุดประจำชาติที่สะกดทุกสายตา เธอมาในชุดฮุงเว Goddess หรือเทพีฮุงเว ที่สง่างามและทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ชุดของเธอเป็นสีทองอร่ามตัดกับสีดำขลับอย่างลงตัว ตัวชุดช่วงบนเป็นเหมือนเกราะสีทองที่ดูแข็งแกร่ง แต่ก็แฝงไปด้วยความอ่อนช้อย พร้อมเครื่องประดับศีรษะสีทองที่ออกแบบมาอย่างวิจิตรบรรจง แต่สิ่งที่โดดเด่นและดึงดูดสายตามากที่สุดก็คือ ปีกขนาดมหึมาที่สยายอยู่ด้านหลังของเธอ ด้านนอกเป็นสีดำสนิท แต่ด้านในเผยให้เห็นลวดลายสีทองและสีเหลืองที่งดงามราวกับปีกของนกอินทรีในตำนาน เธอยืนโพสท่าอย่างมั่นใจ สายตามองตรงมาข้างหน้าด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยพลัง จากนั้นเธอก็กางแขนออกเล็กน้อย เพื่อให้ผ้าคลุมสีทองที่ทิ้งตัวลงมาดูพลิ้วไหว เผยให้เห็นความอลังการของชุดอย่างเต็มที่ เธอบิดตัวเล็กน้อย โชว์ความงดงามของปีกให้เห็นในมุมด้านข้าง แล้วค่อยๆ หันกลับมาเผชิญหน้าอีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมเสน่ห์ ทุกท่วงท่าและการนำเสนอของเธอทำให้ชุดนี้ดูมีชีวิตชีวาและน่าเกรงขาม ลุคนี้คือดูต่างจากวันสัมภาษณ์และตอนไม่แต่งหน้ามากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งเลยค่ะ ต้องมารอดูว่าเธอจะเข้ารอบหรือไม่ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีประเทศที่เธอนั้นชื่นชมช่วยส่งกำลังใจโหวตให้บ้างหรือเปล่านะคะ